แต่ถ้าเอาจริงๆ เป็นการเป็นงานจริงๆอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเลยนะ
จ้า
วิสัยทัศน์มุมมองเด็กคนนี้ผมบอกเลยว่าบ่ธรรมดาแต่ว่าแค่บางครั้งลงจากห้านเนาะแต่ว่าเป็นเวลาเอาจริงเสียคือจังนุ่มโจกี้นี่จะลองเฮ็ดหลังมาห้านได้สิกองลงไปเลยมาลังคือกันเนี่ยแต่ว่าเวลาเอาจริงเป็นบ่ล่ะถ้าบนเวทีหรือพูดเป็นการเป็นงานเอาจริงก็คือเอาจริงนี่
แม่ก็ว่าแม่ภูมิใจหลายภูมิใจแฮงลูกเฮ็ดได้จนปานนี้ล่ะภูมิใจทุกอย่างในโตนางทุกอย่างเลยจริงว่าแม่วันเกิดพ่อโจ แต่ว่าลาบ่บอกพ่อโจดอกว่าลาสิให้หยังลาสิถาเซอร์ไพรส์เพิ่นว่า
วันเกิดพ่อโจนี่เสียพ่อโจเสียยังไงเฮา
เออพ่อโจสิเอาหยังให้ลูก
เจ้าของวันเกิดก็เป็นผู้ให้เนาะเป็นผู้น้อย
เจ้าของวันเกิดเป็นผู้แจ
เจ้าของวันเกิดเสียยังให้ครับ
เอียงวะเอียงวะ
ตายแล้วพ่อโจ
เพราะวันเกิดต้องให้ตัวแม่นบ่
แม่น
เอออดว่าแน่
ลุ้นอยู่ครับว่าลูกสาวสิมีหยังให้พ่อเนาะเพราะว่าเพิ่นถามพ่อดูๆพ่อมันเกิดหนูจะหยังให้ล่ะ
ตื่นมาถามแม่ตั้งแต่บ่ายโมงพุ่นน่ะแม่มื้อนี้วันที่29มื้ออื่นวันเกิดพ่อเพิ่นว่าแม่เขาหาหยังให้พ่อโจดีเด้อแต่ว่าหลาบ่บอกดอกดาบ่เว้าดอกแต่ว่าหลาสิเซอร์ไพรส์เพิ่นนะ
เอาละ
จักเพิ่นสิเซอร์ไพรส์อิหยังมื้ออื่นล่ะเพิ่นสิไปหามันครบหมื่นยังนับเบิ่งแหน่
ก็บ่ได้อิหยังดอกว่าแต่เห็นหน้ากันอยู่นำกันด้วยความฮักแพงส่วนร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงก็ทำนี่แล้วเนาะ
แม่น
บ่เจ็บบ่ป่วยนี่ก็โอ้ยสุดยอดแล้วอีหลีอโรคยาปรมาราภากันไม่มีโรคเป็นราบอันประเสริฐ
อย่าให้บอส
ก็สุดยอดแล้วเงินทอง
ตลอดเป็นที่
ของน้องไก่
วงอยู่จังซี่ตลอดจ้าแล้วก็ให้บอสแบบ
เงินทองของน้องไก่บ่ตายก็หายากอย่างอีหลีเลยเว้ย
โอ้ยบ่ตายก็หาไม่ได้ตัวอยู่หายากจังใด
บ่ก็บ่ทั่วไปเฮาก็พอหาได้อยู่นั่นล่ะพูดถึงก็ได้บางครั้งมันก็เวลาคิดไปคิดมามันเลยคือคนตัวนี้คือถือว่าเราผ่านความลำบากมาแล้วได้มาหน่อยผมถือว่าผมผ่านกันลำบากมาแล้ว
แม่นอยู่
อันนี้คือลำบากอันนี้ในการที่งานถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเราอาจจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้ว
จ้ะ
แต่ว่าคนลำบากก็คิดยากน้ำเงินน้ำทองนี่ไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ใช่ว่าเรามีหรือเราเขาบอกว่าคือเขารวยเราเด้บ่แม่นเด้อันนี้คือเราพูดว่าแต่กี้เคยเฮ็ดหางานเฮ็ดหาเงิน เนี่ยไอ้เห็นอยู่มาอีก30 ปีแน่นอนไอ้ตะกี้เฮ็ดเนาะ วงโซดีมาหอยมือเหนียวเฮ็ดแบบ
นี่จะเป็นหนี้ ทั้งเฮ็ดทั้งหนี้หลาย
นั่นแหละแบบส่วนที่มาฮอดมือนี้นี่มันถือว่ามันผ่านจุดนั้นมาแล้ว เราก็
ยืมเงินจนว่ายางผ้าบันแพงก็บ่ได้
แม่หน่อยคิดว่าเล่นแล้วแต่ละปีต้องเป็นหนี้ เล่นแล้วปีจะต้องว่าเป็นหนี้ไหม นี่แหละครับวงสาวน้อยเฮานี่แหละ
แต่ก็ยังสู้อยู่แม่นบ่จ้ะจ้ะแต่ก็ยังสู้
ตะกี้งานมันบ่หลาย ตะกี้งานขึ้นมาหลายสมมติว่าท้ายปีปุ๊บ ต้องไปยืมน้ำป่า ยืมน้ำป่าปุ๊บพอยืมมาปุ๊บก็มาลงทุนลงปุ๊บปุ๊บแล้วก็บ่ปีแล้วก็ได้เงินไปขึ้นเพิ่นจังซี่เราแล้วก็เปิดวงมาต้องหาเงินมาลงทุน มันสิวนไปวนมาเป็นลูปอยู่จังซี่ล่ะ แต่ว่าถามว่าเงินโกงเงินเก็บอิหยังก็บ่ว่าบ่แต่ว่า มันมาถึงซุมื้อนี้เลยก็นี่แหล้วมีโดมมีทีมีโดมมีรถมีล่ามีพี่น้องหักหอมนี่มันมาถึงจุดนี้มันเป็นอะไรที่แบบ
สุดยอดแล้วแม่นบ่จ้ะ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งสิขอแค่อยู่ดีมีแห้งเป็นซี่ไปตลอดไปนี่
จ้ะ
ก็โอเคแล้ว แล้วงานการหลายๆมั่งสินี่แล้วออกหน้าเวที พี่น้องชื่นชม ปฏิเสธบ่ได้ครับคือลูกสาวมาต่อยอดเนาะคือลูกสาวมาช่วยพยุงให้ทุกคนนี่วงสาวน้อยแพงเฮานี่ครับได้บึ้มขึ้นมาอีก ครับตะกี้เขาก็เขียนมาตามยงสาวนั้นมันเป็นกราฟมาอยู่แล้วตั้งแต่ผมมาจากเมืองนอกมันเป็นกราฟเป็นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นช่วงตอนนั้นผมมาปรับปรุงใหม่ๆพอแหลมมาเด้ พอแหลมมาตอนนั้นก็เป็นบันไดขึ้น แอนอรดีมาตอนนี้ก็กระแสก็ปีมาอีกก็ขึ้นมาอีกเพิ่มมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โหหญิงมาอีกเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย นั่นแหละมันเลยเป็นบันไดบันไดขึ้นมาเรื่อย ก็ถือว่าขอบคุณความหักแพง พี่น้อง วันเกิดปีนี้ก็บ่ได้ขออิหยังจากไผหลายแล้วงานขึ้นนี่ สิไปทำบุญบริจาคโลงศพ อยู่วัดหัวลำโพง
เพลงใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้ะ
หล่อจริงเลยใส่แว่นนะเพลงใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแฟนคลับ FC ครับดู รอไม่รอดูเองครับเพลงใหม่
เพื่อนเลย
เพิ่งรับมาเลยวันนี้สดๆรอครึ่ง
ปีใช่ไหม
เพื่อนเลย
ปีรอครึ่งปี
เฒ่าโลกอีกปีครับ ไม่อยากบอกอายุดอกประมาณโอ้
แม่หน่อยอะแม่หน่อยก็ว่าแม่หน่อยรู้สึกดีที่บอสให้โอกาสเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งได้บอสเข้ามานางได้มีชีวิตที่สดใสขึ้นนางได้มีอนาคตมีหยังที่ดีขึ้น
40
แบบถามว่าเมื่อยบ่เข้ามาแม่มองเห็นว่ามันเมื่อยอยู่ได้บอสแต่ว่าใจมันสู้นางใจสู้แฮง
ครับ เอากับกำลังใจจากพี่น้องทั่วประเทศ
แม่น จ้าแล้วก็แม่หน่อยก็ว่าคันบ่มีบอสให้โอกาสคันบ่มี พ่อแม่ FC ให้โอกาสน้องนี่
โอ้ย หาบ่มีอะไรดอก ผมอยู่นี่40 ปีไม่มีศิลปินที่มาแบบพุ่งๆแบบนี้แล้วก็มีรายรับรายจ่ายมีรายได้
น้องก็คือสิไปบ่ได้ จ้า
มีรายได้มาถึงขนาดนี้แล้วมีชื่อเสียงขนาดนี้อุ๋งอิ๋งเป็นคนแรก ที่ผมเห็นในวงจรของการเป็นศิลปินของคำว่าหมอลำเลย
จ้า
คือผมเห็นเลยตั้งแต่เนี่ยเห็นบ่ท่าน
ได้ความ
บ่มีผู้ใดดอกเสียมาได้มาไล่จังซี่แบบซูมือแล้วก็มือปุ๊บแล้วก็มีบ้านมาแป๊บเดียว3 เดือนแล้วก็มีเพลงดังแล้วก็มีคน นิยมชมชอบมีคน โอ้ผมมาในวงการหมอลำเลยอันนี้มุมมองผมนะครับ
แม่ถามน้องอยู่ว่าเมื่อยบ่ลูก เมื่อยบ่ เคยถามนางอยู่เด้ ถามอยู่เรื่อย เมื่อยแม่ แต่ว่าหนูเห็นบ้านแล้วหนูชื่นใจค่ะนะ
คืองานอิหยังสิบ่เมื่อยเนาะ
แม่น
แล้วคนอื่นขนาดเขาเจ้าเฮ็ดเมื่อยคือเฮานี่ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ผลสำเร็จนี่ เฮ็ดหาเพลงนี่ เฮ็ดซิงเกิลนี่ เฮ็ดบักคักลงทุนบักแสน 2 แสน 3 แสน หลายค่ายใหม่ก็เบิดเงินเป็นหน่อยล้านในการเฮ็ดเพลง เฮ็ดศิลปินหลายๆ คนแต่ว่าบ่ดังเสีย แต่ว่าเฮาเมื่อยคือกันล่ะ เอาพูดถึงเขาเจ้าก็เมื่อยคือกันเด้ หรือหมอลำเนี่ย แต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วบัดนี้ เฮาเมื่อย แต่ว่าเฮาสำเร็จไหม
แม่น
สำเร็จก้าวหนึ่งคือเฮาได้พี่น้อง ผลตอบแทน ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นี่ มันมีแฮงสู้เด้ จังแม่น้อย จังลูกนี่เห็นตัวมือเนี่ย มีมาลัยจังซี่ แล้วผลตอบรับ เอาตรงๆ ว่ามีเงินล้านเนี่ย มันบ่แม่นธรรมดาเด้ ถึงจะตอนนี้ไม่ได้อยู่กับตัว เงินมันไปโรงพยาบาลแล้วแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเงินภายใน 4 เดือนหาเงินได้เป็นล้าน เด็กน้อยส่ำนี้ เอาเนี่ย มันเมื่อยมันก็ แต่ว่ามันผลตอบแทนมันเห็นแล้วมันชื่นใจ
แม่น้อยแบบ แม่น้อยบ่อยากเอาไว้หลาย เพราะว่าแม่น้อยรู้สึกว่าการเป็นหนี้มันเป็นหยังที่มันปวดหัวแฮง
จากบ่มีหยังเนาะ เฮาก็ข้ามมาแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ดิ
ก็เลยบอกลูกว่าสู้เอาเด้อลูก เพราะว่าที่ได้มานี่เป็นความฮักความแพงจากพ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งนั้นที่เพิ่นมอบให้หนูแล้ว ทุกบาททุกสตางค์ที่แม่ได้มา แม่เอาลงกับบ้านของอุ๋งอิ๋งเบิด แม่บ่ได้เอาไปทางใด คือให้ลูกเบิด เพราะว่าแม่เองเนี่ย คือว่าแม่พอแล้ว ผ่านความลำบากมาแล้ว ถึงว่าสิบ่มี แต่ว่าแม่ก็อยู่ได้บอส แต่ว่าน้อง อนาคตของน้องน่ะ มันต้องดำเนินต่อ แม่บ่ได้ห่วงหยัง
ลางเทื่อก็เอา เฮ็ดเพื่อไผ แต่บ่เฮ็ดเพื่อลูกนะเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าเป็นพ่อเป็นแม่
แม่นอยู่จ้ะ แต่ว่า
นั่นแหละ
บางทีนะ มุมมองของคนอื่นเขาอาจสิมองว่าพ่อเอกนี่มาอยู่ พ่อเอกเป็นพ่อเลี้ยง เรายังน้อยใจเท่าทุกมื้ออยู่ได้บอส
มนุษย์ มนุษย์
แม่น พ่อเอกเป็นพ่อเลี้ยง บ่แม่นพ่อแท้ๆ
แม่น แม่น
มาแบบนี้คือจั่งมาใช้เงินนำลูก พ่อเอกก็คิดหลาย พ่อเอก
สันผู้ใดเบิ่งคลิปดีเด้อพี่น้องครับ